สวัสดีครับ ผมนายนินครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน เดี๋ยววันนี้จะมาตัดแต่งต้นชาฮกเกี้ยนกันนะครับ นะ อันนี้เป็นชาฮกเกี้ยนที่ผมปล่อยทิ้งไว้จนกิ่งก้านมันยาวเปะปะไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตกแต่งกันนะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างเดิมมันจะเป็น ทรงนี้นะ ตามต้นเมนมาเลยนะครับ นะ มันก็จะเป็นทรงต้นนะครับ ทรงต้นตามต้นเมนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเอา คัดกิ่งนะครับ แล้วก็เอาใบออก ด้านบนเนี้ยมองไม่เห็นโครงสร้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบออก ให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้มาปรับแต่งกันนะครับ
สำหรับต้นนี้นะครับผมก็จะทำการคัดกิ่งนะครับ โดยใช้ต้นเมนนะครับ ก็คือลำต้นเนี่ยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ คัดกิ่งไปตาม กิ่งเมนที่เขามีอยู่แล้วนะครับ กิ่ง 1 2 3เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็จะมาจัดการกับพุ่มด้านบนซะมากกว่านะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเอาใบออกให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ เพื่อเปิด ให้เห็นโครงสร้างด้านบนนะครับ เพื่อง่ายต่อการจัดวางตำแหน่งกิ่ง นะครับ ก็ทำการลิดใบออกนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ ดูแล้วว่ากรรไกรเข้าไม่ถึงใบอันไหนเนี่ยเราก็ใช้มือดึงใบออกได้เลยนะครับ ก็ทำงานแบบง่ายๆนะครับ
โอเค มาคัดกิ่งกันนะครับ ก็หลักการก็เหมือนเดิมนะสำหรับทรงต้นนะครับจะมีกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งหนึ่งที่อยู่ ล่างสุดนะครับ กิ่งหนึ่งนี่อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยงมันต่อไปนะครับ มันอาจจะโตขึ้นแล้วค่อยมาคัดอีกทีนึง นะแล้วค่อยมาแต่งอีกทีนึงกิ่งหนึ่งถัดกิ่งหนึ่งมาเป็นกิ่งสองนะครับ กิ่งสามก็คือกิ่งที่อยู่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็กิ่งสี่ก็จะประมาณว่า แทงมาทางด้านหน้านะครับ แต่ว่าไม่ได้ทิ่มตาโดยตรงนะครับ ให้โชยไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ก็แต่ว่าประมาณว่าให้มันออกมาข้างหน้านะครับ แต่ไม่พุ่งหาสายตาของคนที่เข้ามาดู อ่ะแล้วก็5 6 7อะไรก็ วนอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าเมื่อมองจากข้างบนแล้วจะต้องไม่ ทับซ้อนกันนะครับ ถ้าใช้ก็ใช้หลักการนี้ ในการ คัดกิ่ง นะครับ แล้วก็ ไม่ทับกันแล้วกิ่งเมื่อมองจากด้านบนไม่ทับกันแล้ว แล้วก็ พุ่งออกไปคนละทิศคนละทางครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีหลักเกณฑ์แล้วเราก็เอาหลักเกณฑ์นั้นมา เดินตาม ทำงานนะครับ มันจะได้ มีทิศทางในการทำงานนะครับ เวลาตัดก็ดูข้อตาด้วยนะครับเผื่อกิ่งมันจะแตกออกมาเป็นรายละเอียดให้เราเล่นใหม่นะครับ ผมตัดตรงนี้ดีกว่าสัก2ข้อตา ตอนนี้ไม่เอา เนี่ยอันเนี้ย กิ่งเนี้ย มันค่อนข้างซ้อนกับกิ่งนี้ นะครับแล้วมัน นะอย่างที่เราบอกไว้มันต้องไม่ทับกันก็ไม่เอา นะครับ อันนี้ก็ กิ่งแตกมาใหม่นี่ทับกันนี้ ไม่เอา เดี๋ยววันนี้จะมาแก้ลวดออกด้วยนะครับ ลวดมันไม่โอเคละ นะครับอันนี้ผมใส่ เป็นลวดไม่ใช่ลวดบอนไซด้วยเป็นลวดไฟฟ้านะครับประคองไว้นะครับนานละ เดี๋ยวจะเข้าใหม่ เวลาพันเราพันจากด้านล่างขึ้นด้านบนแต่เวลาเราแก้เราจะแก้จากด้านบนลงไปข้างล่างนะครับ บางคนก็แล้วแต่นะครับอาจจะตัดลวดทิ้งไปเลย นะครับ บางคนก็เอาออกด้วยวิธีการตัดลวดทิ้งไปเลยนะครับบางคนก็แก้แบบผมเนี่ยนะ ถ้าแก้แบบผมนี่ก็ เอาลวดกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เห็น เนี่ยครับที่เราเรียกว่าอาการอมลวดก็คือเนื้อไม้มันจะ เนี่ยเป็นร่อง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 เนื้อไม้เข้าไปปิด ลวดนะครับ คือมันจะฝังเข้าลวดมันจะฝังเข้าไปในนี้ ในเนื้อไม้นะครับเขาเรียกว่าอมลวด นะเราก็ต้อง ถึงอย่างเงี้ยเราต้องแก้ออกแล้วนะครับ แก้ลวดออกแล้วก็ เข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่เนี่ยผมก็จะ ไม่เข้ารอยเดิมนะครับคือจะ เข้า เขาเรียกอะไรเข้าตรงข้ามกับรอยเดิม นะครับ กิ่งเนี่ยครับ ผมว่ามันไปในทิศทางที่ มันไม่โอเค นะครับคือการคัดกิ่งอ่ะบางทีก็ต้องดูเรื่องความ สมดุลความสวยงามอะไรเป็นหลักด้วยนะครับ ถึงจะออก วันนี้ก็ แต่งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็รอเขาแตกรายละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวก็มา สร้างรายละเอียดเพิ่มกันอีกนะแต่วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนจริงๆผมอยากจะเอาตรงเนี้ยตั้งตรงขึ้นมานะครับเมื่อกี้ลองตั้งดูแล้วสเกลมันไม่ได้นะครับมันจะทำให้ต้นไม้สูงแล้วก็ ดูไม่น่ารักนะครับ มันเป็นเรื่องของสัดส่วนสเกลแล้วก็ความเหมาะสมที่บางที คนทำจะต้อง มองด้วยตัวเองนะครับว่าอะไรสวย พยายามดูต้นไม้ของพวก อาจารย์หรือว่าคนที่เขาทำสวยๆไว้เยอะๆนะครับ ดูเยอะๆแล้วก็นำมาประยุกต์ ใช้กับเรา นะครับทำไปนานๆเดี๋ยวมันจะคล่องครับทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะคล่องขึ้นคล่องขึ้นนะครับแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อแบบนี้นะสวยแบบนี้ไม่โอเค นะครับ ดูเยอะๆศึกษาเยอะๆนะครับ หาต้นแบบดีๆนะครับใน YouTube มีให้ศึกษาเยอะแยะเลย นะครับ แล้วก็หลักการที่ผมวางไว้ตรงข้างต้นนะครับจริงๆผมได้มาจากท่านอาจารย์ปองสายห้านะครับ ก็อยู่ใน YouTube นี่แหละนะครับก็ท่านสอนไว้ดีมากขอบคุณท่านมากๆเลย หลักการนำไปประยุกต์ใช้ไม่ใช่เอามาทั้งดุ้นนะครับ แล้วก็มียืดมีหยุ่นนะครับไม่ใช่ ตรงแนวซะจนแบบ โหทำอะไร ดิ้นไม่ได้เลยก็ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ นะลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สำหรับต้นนี้ผมก็กะให้มันมี1พุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็พุ่มตรงนี้ นะ แล้วถ้าหวังได้ว่าตรงนี้มันจะมีตรงนี้อีกสักพุ่มหนึ่งนะครับ นะ ก็รอมันโตก่อนนะครับยังไม่จบง่ายๆนะ อ่ะเดี๋ยวมา ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไม่รู้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆบ้างหรือเปล่านะครับ นะ ท่านดูผมไม่เข้าใจนะครับแนะนำให้ดูอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ประกอบเราจะได้ มีความรู้นะครับเรื่องการทำบอนไซดู ท่านชอบอะไรก็ดูอย่างนั้นนะครับดูเยอะๆท่านจะได้คำแนะนำเยอะๆนะครับ เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองแล้วก็ทำต้นไม้ทำบอนไซเนี่ยมีความสุขมากๆครับมีสมาธิ นะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้โควิดระบาดรอบ3หนักหนามาก ทำสวนปะล่ะแม่ฉันทำสวนครับ